โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล ตั้งอยู่เลขที่ 137 หมู่ 6 บ้านดอนทับช้าง ตำบลคุลุ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2512 บนเนื้อที่ 45 ไร่ 82.40 ตารางวา โดยมีระยะทางจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 ถึงโรงเรียนมัธยมตระการพืชผล ระยะทาง 55 กิโลเมตร มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 2,950 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 199 คน ภายใต้การบริหารงานของนายเฉลิมยุทธประทีปทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมตระการพืชผล นายอรุณส่องแสง รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงานบุคคลและงบประมาณ นางสาวบุญหลายหมื่นเท้า รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายเชิดศักดิ์สมศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารทั่วไป นางสาวภัทรสุดามาศฤทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน
โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และการคิดวิเคราะห์ ดังปรัชญาโรงเรียนที่ว่า นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน เทา แดง
โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล ได้เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 โดยได้จัดทำหลักสูตรที่มุ่งเน้น สร้างคนเก่งให้มีความสามารถหลากหลาย
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบไปด้วย ห้องเรียนทั่วไปจำนวน 12 ห้องเรียน 4 แนวการเรียน ดังนี้ 1. การงานอาชีพและภาษาอังกฤษ 2. คอมพิวเตอร์และภาษาอังกฤษ 3. ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ 4. วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ และห้องเรียนพิเศษจำนวน 2 ห้องเรียน 1. ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม 1 ห้องเรียน 2. ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ 1 ห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนทั่วไปจำนวน 10 ห้องเรียน 3 แนวการเรียน ดังนี้ 1. วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ 2. วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ 3. ภาษาไทย สังคมศึกษา และเทคโนโลยี และห้องเรียนพิเศษอีก 2 ห้องเรียน ได้แก่ โครงการพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียน มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษา มีทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ มีสุขภาพพลานามัยที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นไทย โครงการห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งเสริมความเป็นเลิศทางภาษา รู้คุณค่าความเป็นไทย ใฝ่รู้ คู่คุณธรรม โดยทุกแนวการเรียนจะมีรายวิชา โรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School และรายวิชาภาษาต่างประเทศ ภาษาที่ 2 เพิ่มเติมจากภาษาอังกฤษ คือ ภาษาจีน
เพื่อให้การจัดการศึกษาเจริญงอกงามได้อย่างเต็มที่ โรงเรียนจึงได้จัดเตรียมแหล่งเรียนรู้ไว้อย่างหลากหลาย อาทิ ห้องสมุด แหล่งค้นคว้าหาความรู้ที่อุดมไปด้วยหนังสือคุณภาพ และสื่อการเรียนรู้มากมาย ห้องศูนย์สื่อภาษาไทย ห้องฝึกปฏิบัติการกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ธนาคารโรงเรียน ศูนย์การผลิตสื่อ เผยแพร่ข้อมูลประชาสัมพันธ์ ศูนย์เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้การงานอาชีพ ห้องจริยธรรม สวนวิทยาศาสตร์ และโดมอเนกประสงค์ 50 ปี ศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมทั้งของโรงเรียนและชุมชน ด้วยความเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน การจัดการศึกษาของโรงเรียนจึงมุ่งตอบสนองความถนัดที่หลากหลาย
ด้วยการจัดทำโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียน สู่ความเป็นเลิศในทุกสาขาวิชา จัดกิจกรรมสร้างเสริมทักษะชีวิต พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นหมู่คณะ และสร้างอุปนิสัยของผู้นำ เพื่อเป็นรากฐานในการเป็นพลโลกที่มีคุณภาพ ด้วยความพร้อมในทุกๆด้าน ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลความสำเร็จ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับชาติเป็นจำนวนมาก อาทิ รางวัลโรงเรียนบริหารการจัดการตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา 2559 รางวัลสถานศึกษาที่บริหารการจัดการด้วยระบบคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA ปีการศึกษา 2560 รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับทอง ปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมโรงเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันละครสั้นภาษาจีน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 68 ปีการศึกษา 2561 และงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันละครสั้น ภาษาอังกฤษ สกิท งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 68 ปีการศึกษา 2561 ในก้าวต่อไปชาวมัธยมตระการพืชผลยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์ สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล มีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ มุ่งสู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยอาศัยการมีส่วนร่วม เพื่อที่จะสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง เป็นผู้ที่มีคุณลักษณะและทักษะในศตวรรษที่ 21
โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลได้เจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง
ความเจริญเหล่านี้มาจากความร่วมมือของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาชุมชนชาวตระการพืชผล ร่วมมือกันพัฒนามาอย่างยั่งยืน
ร่วมมือกันพัฒนามาอย่างยั่งยืนสืบไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ